ฮันเตอร์ระดับ 2 ดาวที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถความแข็งแกร่งของเธอนั้นก็นับได้ว่าเป็นแนวหน้าของสมาคมฮันเตอร์กันเลยก็ว่าได้ด้วยประสบการณ์ในการใช้เน็นของเธอมากกว่า 40 ปีทำให้ตัวของเธอนั้นค่อนข้างช่ำชองจนกลายเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสอนเน็นให้กับตัวละครเอกของเรื่องอย่างกอร์นและคิรัวถึงแม้ว่าตัวของเธอเองนั้นจะดูเหมือนเด็กอายุ 12 ปีที่บอบบางแต่แท้จริงแล้วเธอนั้นอายุก็ปากันเข้าไปกว่า 50 ปีกันแล้วล่ะครับใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของฮันเตอร์นักล่าอัญมณีสุดแข็งแกร่งอย่างบิสกิตคูเกอร์กันครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมกับทีมงานของฝั่ง Anidex อีกตามเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวของบิสกิตคูเกอร์กันนะครับบางทีเนี่ยผมจะเรียกว่าบิสกิตบ้างนะเพราะว่ามันติดปากมาแล้วอะเนาะเอาจริงๆเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าใครเนี่ยชอบเรียกว่าบิสกิตหรือบิสกิตก็ได้นะก็ต้องขอบอกเลยครับว่าตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมชอบมากๆกันเลยในเรื่องฮันเตอร์ซึ่งเธอนั่นเองนะครับก็เป็นถึงโปรฮันเตอร์และเป็นถึงฮันเตอร์ระดับ2ดาวกันเลยทีเดียวอีกทั้งตัวของเธอนั้นยังมีบทบาทต่อกอร์นและคิรัวเป็นอย่างมากอีกด้วยทั้งในภาคของเกม Greed Island และ Chimera Ant อีกเล็กน้อยครับเรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะแต่ก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับเราขอเตือนกันอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil อนิเมะในเรื่อง Hunter x Hunter หากเพื่อนคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้นะถือว่าเตือนกันไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะไปรับฟังเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแหละครับและถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ยเพื่อนๆนะก็สามารถเสริมเติมแต่งให้สารบัญ Anidex ในหน้า Hunter x Hunter ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันได้มากยิ่งขึ้นครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะมาพูดถึงตัวของประวัติของบิสกิตนั่นเองเราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับสาวน้อยไม่น้อยนะคนนี้ก่อนนะครับว่าตัวของเธอเองนะครับมีรูปร่างหน้าตาท่าทางอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับบิสกิตนั้นนะครับเป็นฮันเตอร์เพศหญิงที่มีอายุถึง 57 ปีกันด้วยนะส่วนน้ำหนักของเธอนะครับและส่วนสูงเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรากฏออกมาแต่อย่างใดให้มันแน่ชัดนะก็อย่างว่าเลยครับว่าผู้หญิงกับน้ำหนักเนี่ยอย่าไปถามเขาเลยนะในอดีตนั้นเองนะครับบิสกิตนั้นก็ได้เริ่มเรียนเน็นในตอนที่เธอนั้นอายุได้ 17 ปีครับและยังฝึกวิชาการต่อสู้ในสำนักที่มีชื่อว่าสำนักชิเกนริวครับที่เมื่อก่อนนั้นคนที่เป็นหัวหน้าหรือปรมาจารย์ของสำนักนั้นก็คือคนที่เราต่างคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่างตัวของไอแซคเนเทโลนั่นเองครับแต่ก็ไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมานะครับว่าตัวของเนเทโลนั้นเป็นอาจารย์ผู้สอนเนนรวมไปถึงวิชาการต่อสู้โดยตรงให้กับบิสกิตหรือเปล่าอย่างไรก็ตามนะเราก็เชื่อได้ว่าตัวสำนักที่เนเทโลเนี่ยเป็นหัวหอกนะครับใครที่จบออกมาจากสำนักนี้ก็ล้วนน่าจะมีฝีมือกันร้ายกาจกันหมดละครับต่อมาเนี่ยเมื่อตัวของบิสกิตนะครับได้เก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเธอจึงได้เข้าร่วมการสอบฮันเตอร์และได้ผ่านการสอบฮันเตอร์มาได้ครับซึ่งเวลานั้นก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนเธอนั้นเองนะครับได้มีความเชี่ยวชาญในการใช้เนนขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งบิสกิตนั้นนะครับจึงได้ทำการมีลูกศิษย์อีกหนึ่งคนครับที่มีชื่อว่า วิงนั่นเองบิสกิตนั้นได้ทำการสอนใช้เน็นให้กับวิงจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อวิงเริ่มเก่งขึ้นมานะครับตัวของวิงนั้นก็ได้มีลูกศิษย์ที่มีชื่อว่าซูชิรวมไปถึงกรแล้วก็คิรัวอีกด้วยก็ถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยก็จะเป็นแผนผังตามภาพกันเลยนะครับและในช่วงนั้นเองนะครับบิสกิตก็ได้เคยรับหน้าที่เป็นผู้คุมสอบฮันเตอร์อีกด้วยนะก็นับได้ว่าตัวของเธอเนี่ยที่มีอายุ 57 ปีแล้วก็น่าจะผ่านเรื่องราวมากมายมาแล้วครับต่อมานั้นบิสกิตก็ได้เริ่มกลายเป็นคนที่ชื่นชอบอัญมณีขึ้นมานะครับจนตัวของเธอนั้นก็ได้กลายเป็นฮันเตอร์นักล่าอัญมณีในที่สุดนะก็ผู้หญิงกับของสวยๆงามๆอย่างอัญมณีเนี่ยตัวของบิสกิตนะฮะก็น่าจะถูกโฉลกกันไม่น้อยเลยครับส่วนที่เธอนั้นได้กลายมาเป็นฮันเตอร์ระดับ 2 ดาวอย่างไรนั้นเราก็จะต้องขออธิบายรวมไปถึงพูดถึงเงื่อนไขการได้ดาวของฮันเตอร์กันก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยฮันเตอร์1ดาวนั้นการที่จะได้ดาวเนี่ยมาฮันเตอร์นั้นจะต้องทำการล่าหรือสร้างผลงานที่โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งจนกลายเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่นั่นเองครับส่วนฮันเตอร์2ดาวนั้นการที่จะได้เป็นฮันเตอร์2ดาวนี้จะต้องปฏิบัติตามกฎของฮันเตอร์5ข้อแรกให้ได้ยังไม่มีข้อตกบกพร่องใดๆทั้งสิ้นครับและจะต้องมีลูกศิษย์1คนและลูกศิษย์คนนั้นนะครับจะต้องกลายเป็นฮันเตอร์1ดาวผู้ที่เป็นอาจารย์นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นฮันเตอร์ระดับ2ดาวไปโดยปริยายนั่นเองครับบิสกิตนั้นได้ทำตามกฎของฮันเตอร์5ข้อแรกได้อย่างสมบูรณ์และเธอนั่นเองนะครับก็มีลูกศิษย์ที่ชื่อว่าวิงครับแต่จากข้อมูลของวิงแล้วก็ไม่ได้มีการบอกรวมไปถึงปรากฏออกมานะครับว่าเขานั้นเป็นฮันเตอร์1ดาวหรือเปล่าด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงอาจจะอนุมานอนุมัยได้ว่าตัวของบิสกิตนั้นอาจจะมีลูกศิษย์คนอื่นๆที่เป็นฮันเตอร์1ดาวที่ไม่ใช่ตัวของวิงก็ได้นะครับแต่ว่าอาจารย์กลับมาเขียนต่อเหอะอยากรู้กันจริงๆนะฮะเพราะว่าอายุของบิสกิตเนี่ยอายุอานามของเธอเนี่ยก็ปากันเข้าไปที่57 ปีกันแล้วดังนั้นตัวของเธอนั่นเองนะครับก็น่าจะมีลูกศิษย์ที่เป็นฮันเตอร์ในระดับ1ดาวที่มีฝีไม้ลายมือร้ายกาจก็เป็นไปได้ครับแต่เพียงแค่ว่าตัวของเนื้อเรื่องไม่ได้มีการปรากฏออกมาเพียงเท่านั้นเองเอาละครับวันนี้ก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับทำให้เราพอรู้จักตัวของบิสกิตพอสังเขปแหละครับหลังจากนี้แล้วนะครับจะเป็นในส่วนของ part เนื้อเรื่องที่เราจะต้องมาดูกันนะครับว่าบทบาทของบิสกิตในเนื้อเรื่อง Hunter x Hunter ใน part ของอนิเมะนั้นมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ
磨けば光るものってなぜこうも心ときめくのかしら。鍛えるわよ。
ซึ่งอย่างที่เราบอกเลยครับว่าหลังจากนี้นั้นจะเป็นบทบาทในเนื้อเรื่องของบิสกิตเลยครับว่าเธอนั้นไปทำอะไรที่ไหนมาบ้างบิสกิตนั้นนะครับได้ปรากฏตัวครั้งแรกออกมาในอนิเมะตอนที่ 60 ครับซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่าเธอนั้นได้ปรากฏตัวในภาคเกม Greed Island นั่นเองเนื่องจากตัวของซิการ่านั่นเองนะครับได้เปิดคัดเลือกคนที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะได้เข้าไปเล่นเกม Greed Island นั่นเองบิสกิตนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการเข้าร่วมการทดสอบนี้ ซึ่งตอนดูครั้งแรกเนี่ยก็เหมือนกับเธอนะครับเป็นตัวประกอบทั่วๆไปไม่ค่อยมีบทจะเก่งกาจอะไรสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเธอนั้นเป็นเหมือนหมาป่าในฝูงแกะกันเลยทีเดียว โดยเป้าหมายที่แท้จริงของเธอก็คือการเข้ามาตามล่าอัญมณีที่มีชื่อว่า Blue Planet นั่นเองครับ เมื่อบิสกิตได้ผ่านการทดสอบของซิการ่านั่นเองนะครับจนทำให้เธอนั้นได้เข้ามาในเกมได้แล้ว เธอก็แอบได้ยินกรและคิรัวคุยกันนะครับซึ่งกรบอกกับคิรัวว่าเขานั้นรู้สึกโชคดีนะครับที่ได้เป็นเพื่อนกับคิรัวคิรัวก็ต่างบอกกับกรนะครับว่าเลิกพูดแบบนั้นไปแล้วนะมันน่าอายจริงๆไม่ได้อายหรอกเขินแน่นอน นั่นก็ทำให้บิสกิตนะครับรู้ว่าทั้งสองคนนี้มีสายสัมพันธ์แบบมิตรภาพที่งดงามกันนั่นเองครับเธอเนี่ยจึงคิดจะเข้าไปทำความรู้จักกับทั้งคู่นะ ด้วยความที่เป็นคุณป้าคล้ายๆกับคุณป้าข้างบ้านครับอยากจะรู้เรื่องราวของทั้งสองคนนี้สักเล็กสักน้อยอะนะอันนี้หยอกๆนะบิสกิตนะครับก็เลยคอยตามดูพวกกรรวมไปถึงคิรัวอยู่ห่างๆครับเพื่อหาจังหวะเข้าไปทำความรู้จักนั่นเองเมื่อได้โอกาสแล้วตัวของบิสกิตก็ได้เข้าไปบอกกับกรและคิรัวว่าขอร่วมเดินทางด้วยคนนะแต่เธอนั้นกลับโดนตัวของคิรัวปฏิเสธไปนะครับพร้อมกับโดนด่าว่าน่ารำคาญอีกด้วยนะทำเอาในใจของบิสกิตนั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยทีเดียวแต่เธอนั้นก็ยังคงตามกรและคิรัวไปเรื่อยๆครับจนกรและคิรัวนั้นเมื่อได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดภายในเกมบิสกิตนั้นก็คอยเฝ้าดูและวิเคราะห์ความสามารถของทั้งกรและคิรัวไปเรื่อยๆจนเธอนั้นรู้สึกว่ากรและคิรัวนั้นสามารถแข็งแกร่งขึ้นไปได้มากกว่านี้และเธอนั้นก็ยังรู้สึกเสียดายเลยครับหากกรและคิรัวนั้นเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆจนจะต้องถูกฆ่าไปก่อนทั้งที่ทั้งสองคนนั้นยังไม่ได้รับการฝึกนั่นเองครับจนเมื่อกรและคิรัวนั้นได้เจอกับหุ่นรบที่มันนั้นนะครับถูกควบคุมด้วยเนนบิสกิตนั่นเองนะครับก็ได้ตะโกนบอกให้กรและคิรัวใช้เงียวนะครับเพื่อจะได้รู้จุดอ่อนของหุ่นตัวนั้นกรนั้นนะครับก็ได้รีบใช้เงียวจนรู้ต้นตอของพลังหุ่นรบได้ทันทีจากนั้นบิสกิตนะครับจึงได้สั่งให้พวกกรและคิรัวใช้เงียวทุกครั้งที่เธอนะครับชูนิ้วคิรัวก็ได้บอกนะครับว่าทำไมเขาจะต้องทำตามสิ่งที่บิสกิตสั่งบิสกิตเนี่ยจึงแนะนำตัวเองนะครับว่าตัวของเธอนั่นเองนะครับคือโปรฮันเตอร์ที่มีประสบการณ์การใช้เนนมามากกว่า 40 ปีนะครับซึ่งมันนั้นค่อนข้างผกผันกับร่างกายของเธอเป็นอย่างมากและจะนำสิ่งที่ตัวของเธอนั้นรู้ทั้งหมดมาสอนกรและคิรัวนั่นเองครับคิรัวนะครับก็ได้ทำการพูดแทงใจดำไปหนึ่งทีนะครับว่าตัวของเธอนั้นคือยายแก่นั่นน่ะสินะบิสกิตนะครับได้ยินดังนั้นก็จึงต่อยคิรัวนะครับจนปลิวกันไปเลยทีเดียวตอนแรกเนี่ยพวกกรนะครับก็ปฏิเสธไม่อยากให้เธอสอนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขานั้นเนี่ยมีอาจารย์ที่ชื่อว่าวิงอยู่แล้วแต่บิสกิตก็ได้บอกนะครับว่าวิงนั่นเองนะครับก็คือลูกศิษย์ของเธอนั่นเองทำให้ตัวของกรและคิรัวนะครับยอมให้บิสกิตเป็นคนสอนนั่นเองจากการพูดคุยกันนะครับมันจึงทำให้บิสกิตได้รับรู้นะครับว่ากรนั้นกำลังตามหาพ่อที่มีชื่อว่าจินฟรีกอยู่นั่นเองครับนั่นมันก็กลับทำให้ตัวของบิสกิตนั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวของจินนั่นเองนะครับเป็นฮันเตอร์ที่โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับในวงการฮันเตอร์ในระหว่างที่3คนนั้นนะครับกำลังพูดคุยทำความรู้จักกันอยู่นั่นเองบิสกิตก็ได้สัมผัสถึงจิตสังหารของใครบางคนนะครับทั้ง3คนเนี่ยจึงได้แยกทางกันเพื่อล่อให้คนที่เธอนั้นสัมผัสได้นะครับเข้ามาโจมตีนั่นเองจากนั้นนะครับตัวของบินอนนะครับผมฮันเตอร์อาชญากรที่เขานั้นมีอาวุธเป็นกรรไกรเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีบิสกิตจนผมของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าขาดกันไปเลยทีเดียวนะครับบินอนนั้นมีความสามารถก็คือเมื่อกินผมของใครเข้าไปนะครับก็จะรับรู้พลังรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆที่เป็นข้อมูลของเจ้าของผมที่กินเข้าไปนั่นเองครับบินอนนั้นได้ทำการกินผมของบิสกิตเข้าไปจนทำให้รู้ว่าบิสกิตนั้นแข็งแกร่งมากๆบิสกิตนั้นได้ต่อสู้กับบินอนนะครับและสามารถจัดการบินอนไปด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับจากนั้นเองนะครับตัวของบิสกิตก็ได้ใช้บินอนนะครับในการฝึกให้กับกรและคิรัวโดยให้กรและคิรัวนะครับต่อสู้กับบินอนนะครับเป็นเวลา2สัปดาห์ทั้งคู่นะครับจะต้องชนะบินอนให้ได้ในระหว่างที่บิสกิตนั้นกำลังดูกรและคิรัวสู้อยู่นั่นเองครับเขานั้นก็ได้รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะว่าเขานั้นกำลังรู้สึกว่าเหมือนกับการเจียระไนหินให้เพชรอยู่นั่นเองครับเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยกรและคิรัวก็สามารถเอาชนะบินอนได้สำเร็จมันจึงทำให้เข้าสู่การฝึกต่อไปเลยครับซึ่งไอการฝึกของกรและก็คิรัวนี้นั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะต้องเพ่งสมาธิเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเพ่งหูเพ่งตากันไปหมดเลยแหละครับและยิ่งเพ่งตานานๆเนี่ยทางเพชรนะครับก็อยากให้กรและคิรัวนั้น รวมไปถึงเพื่อนๆดูแลรักษาสายตากันนะครับทางผมเนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยดูแลสายตากันด้วย Ophtus Zero ครับแว่นที่ออกแบบมาสำหรับคนที่จ้องจอคอมนานๆสายเกมเมอร์ดูอนิเมะกันนานๆอย่างตัวของผมเองเนี่ยชอบดูอนิเมะข้ามคืนใช่ไหมล่ะรู้สึกไม่ปวดตาดีนะครับแถมตัวกรอบแว่นนั้นก็ยังบิดงอได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียวตกหลายรอบแล้วก็ยังไม่เป็นอะไรเลยครับที่สำคัญเนี่ยปกติผมใส่แว่นราวๆ10ถึงประมาณ12ชั่วโมงต่อวันครับเรียกได้ว่าใส่ทีนึงเนี่ยก็ปวดหูปวดดั้งกันไปหมดแต่ด้วยความบางและความเบาของ Ophtus Zero นี่เองครับมันก็เลยทำให้ตัวเพชรเองเนี่ยไม่เจ็บอะไรเลยนะฮะใส่สบายเป็นอย่างมากรวมไปถึงเขานั้นยังใช้เลนส์รุ่นใหม่ด้วยครับอย่าง Retina X Ember ครับที่จะมีการเคลือบสารสีเหลืองอ่อนๆลดแสงสีฟ้าที่ทำให้เรานั้นปวดหัวปวดตาเวลาอยู่หน้าคอมหน้าจอนานๆนะครับไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับก็ส่งผลทำให้เรานั้นดูอนิเมะยาวๆเล่นเกมยาวๆนั้นไม่ล้าตาเลยทีเดียวตัวเลนส์นั้นก็ยังกันรอยขีดข่วนอีกด้วยเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นใช้กันครับอย่างตัวเพชรเองเนี่ยสายตาเอียงสายตาสั้นทาง Ophtus เองก็ได้มีการตัดตามค่าสายตาของแต่ละบุคคลด้วยครับใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามได้ในเพจของทาง Ophtus นะครับลิงก์เนี่ยอยู่ที่ description ครับแถมถ้าเกิดใช้โค้ด Anidex นั้นนะครับก็รับส่วนลดเพิ่มไป100 บาทจากทางร้านได้เลยนะแต่ถ้าว่าการฝึกต่อไปนี่เองนะครับมันคือการที่ตัวของคิรัวและกรนั้นจะต้องใช้พลั่วขุดดินนั่นเองเป็นการฝึกให้ทั้งคู่นั้นนะครับใช้ชูนะครับที่เป็นการใช้ออร่าเข้าไปห่อหุ้มสิ่งของโดยให้คิดว่าสิ่งของนั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นเองครับสิ่งของนั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นมามากๆกันเลยทีเดียวกรและคิรัวนะครับก็ใช้ชูกับพลั่วนะครับจนสามารถขุดดินที่แข็งๆได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวต่อมานั้นนะครับตัวของกรและคิรัวก็ได้ทำการสู้กับ monster ไปเรื่อยๆเพื่อทำการสะสมการ์ดพวกเขานั้นก็สามารถผ่านมาได้เช่นกันโดยในตอนนี้นั่นเองครับบิสกิตก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้อีกด้วยว่าเหมือนเกม Greed Island แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้กรนั้นแข็งแกร่งขึ้นซึ่งมันนั้นเป็นสิ่งที่ตัวของจินนั้นได้วางไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วล่ะครับซึ่งหลังจากนั้นนั่นเองก็จะเป็นการฝึกการตั้งรับโดยให้กรและคิรัวนั้นต้องห่อหุ้มร่างกายด้วยออร่ามากกว่าปกติที่เรียกได้ว่าการใช้เคนนะครับให้ได้เป็นระยะเวลา30นาทีเมื่อเวลาผ่านไปกว่า1เดือนนะครับกรและคิรัวก็สามารถหน่วงการใช้เคนได้จนถึง30นาทีสำเร็จครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฝึกมากมายนะครับรวมไปถึงการฝึกใช้ริวนะครับที่เป็นการให้คนนึงเนี่ยแบ่งออร่าไปยังส่วนต่างๆของร่างกายที่จะใช้ในการโจมตีส่วนอีกคนนึงนะครับก็กะการแบ่งออร่าของอีกฝ่ายที่จะโจมตีมาและตั้งรับด้วยการแบ่งออร่าให้เท่าๆกันในการโจมตีอีกฝ่ายอีกด้วยครับบิสกิตนั้นคิดว่าต้องใช้เวลากว่า2เดือนจึงจะสามารถฝึกทักษะริวนี้ได้ให้คล่องแคล่วครับแต่ตัวของกรและคิรัวนั้นมีพัฒนาการที่เรียกได้ว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากและใช้เวลาเพียงแค่2สัปดาห์เท่านั้นก็สามารถฝึกการใช้ริวได้อย่างชำนาญแหละครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากนี้นะครับจะเป็นการฝึกสายเสริมพลังนะครับซึ่งจะเป็นการให้กรและคิรัวนั่นเองนะครับใช้ก้อนหินที่ตนถือทุบก้อนหินก้อนอื่นให้แตกให้ได้ 1,000 ก้อนนั่นเองครับโดยที่ก้อนหินในมือของตัวเองนั้นไม่แตกนั่นเองครับซึ่งในระหว่างนี้นั่นเองนะครับบิสกิตก็ได้จุดประกายให้กรนั้นคิดท่าไม้ตายของตัวเองออกนั่นก็คือหมัดเป่ายิงฉุบครับการออกกระดาษคือการโจมตีเพื่อทำลายอวัยวะของคู่ต่อสู้ การออกกรรไกรคือการชกด้วยนิ้วนะครับที่เน้นจุดสำคัญต่างๆและค้อนนะครับที่เป็นการโจมตีแบบเน้นพลังในการทำลายล้างหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมัดปีศาจนั่นเองและในระหว่างที่คิรัวนะครับออกไปทำการทดสอบฮันเตอร์อยู่นั่นเองก่อนนั้นก็ได้ฝึกใช้หมัดเป่ายิงชุบกับบิสกิตจนเริ่มคล่องแล้วนั่นเองครับเมื่อคิรัวนั้นกลับมาจากการสอบฮันเตอร์บิสกิตและกอนนะครับก็ได้ร่วมกลุ่มกับคนอื่นๆเพื่อทำให้เกิดอีเวนท์ที่ต้องเจอกับเรเซอร์นั่นเองเมื่อเกิดอีเวนต์แล้วนะครับพวกบิสกิตนั้นก็ได้แกล้งยอมแพ้ไปก่อนที่จะบอกว่าทีมของเขานั้นอ่อนแอเกินไปนั่นเองครับหลังจากนั้นบิสกิตก็ได้ไปชวนตัวของฮิโซกะนั้นเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยบิสกิตนั้นนะครับได้เจอกับตัวของฮิโซกะตอนเปลือยก็ทำให้ตัวเธอนั้นถึงกับน้ำลายไหลกันเลยละครับในจังหวะนี้นะ service แฟนๆกันมากเลยซึ่งเมื่อได้ฮิโซกะนะครับรวมไปถึงเซกุระเนี่ยเข้ามาร่วมกลุ่มกันแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าทำการต่อสู้กับเรเซอร์ใหม่ในการแข่ง dodgeball กับเรเซอร์นั่นเองนะครับก็เป็นไปได้อย่างยากลำบากและโหดมากเลยแต่บิสกิตนั้นก็ไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรของเธอมากมายนักครับจนสุดท้ายแล้วกอนคิรัวก็สามารถเอาชนะเรเซอร์ไปได้พร้อมกับการได้การ์ดสุดหายากมานั่นเองครับซึ่งหลังจากจบอีเวนต์แล้วเนี่ยด้วยความที่บิสกิตนั่นเองนะครับจิตวิญญาณครูเข้าสิงหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ทำการฝึกกรและคิรัวต่อครับโดยเป็นการฝึกสอนเน้นในสายเปลี่ยนแปลงสายแผ่พุ่งโดยมันนั้นเป็นการฝึกให้กรทำท่าหกสูงพร้อมกับปล่อยออร่าที่เป็นแรงดันออกมาจากมือนะครับเพื่อผลักตัวเองให้ลอยขึ้นหากลอยขึ้นสูงได้นะครับตามที่บิสกิตกำหนดนั้นก็ถือว่าสอบผ่านนั่นเองแต่ยังไม่ทันที่จะฝึกจบนะครับพวกบิสกิตนั้นก็ต้องปะทะกับพวกเกนทูกันก่อนครับบิสกิตก็ได้มีบทบาทในการต่อสู้กับบาร่าบิสกิตนั้นได้เผยร่างจริงออกมาให้เราได้เห็นนะครับรวมไปถึงต่อสู้กับบาร่าอีกด้วยโดยในครั้งนี้นั้นเธอได้จัดการกับบาร่าด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวอีกเช่นเคยเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งนั้นก็เทียบกับเจ๊แกมไม่ติดกันเลยแหละครับจนแล้วจนเล่านะครับในภาคเกม Greed Island นั้นตัวของกอนและคิรัวก็สามารถสะสมการและเคลียร์เกมไปในที่สุดครับส่วนการฝึกของทั้งสองคนนั้นก็นับได้ว่าฝึกยังไม่ครบสูตรของบิสกิตนะครับในตอนที่เคลียร์เกมได้นั้นกอนสามารถเลือกการ์ดออกมาจากเกมได้3ใบหนึ่งในนั้นก็คือการ์ดอัญเชิญ Blue Planet นะครับที่กอนนำออกมาให้กับบิสกิตได้อีกด้วยครับบิสกิตนั้นได้อัญมณีตามที่เธอนั้นต้องการไปในที่สุดส่วนกอนและคิรัวนั้นนะครับก็ได้ใช้การ์ด Accompany ในการวาร์ปไปหาจินกอนนั้นได้ชวนบิสกิตไปกับเขาด้วยแต่บิสกิตนั้นก็ปฏิเสธนะครับเพราะเธอนั้นได้บอกว่าไม่อยากสร้างสายสัมพันธ์กับกอนและคิรัวมากไปกว่านี้นั่นเองครับจากนั้นกอนและคิรัวนั้นก็ได้วาร์ปไปหาใครก็เป็นอันจบบทบาทของบิสกิตในภาคเกม Greed Island แล้วล่ะครับเราจะเห็นได้เป็นอย่างดีเลยนะว่าตัวของบิสกิตนั้นมีจิตวิญญาณในการเป็นอาจารย์เป็นครูที่เรียกได้ว่าสูงมากกันเลยทีเดียวนะครับและเธอนั้นนะครับก็มีประสบการณ์ในการเค้นพลังของทั้งสองคนนี้ออกมาได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยถึงแม้ว่าทั้งสองคนนั้นเองนะครับจะค่อนข้างเป็นอัจฉริยะในด้านการเรียนรู้เรื่องต่างๆก็ตามแต่ตัวของบิสกิตนั่นเองนะครับก็ได้มีแท็กติกในการสอนจนทำให้ทั้งสองคนนะครับเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเป็นอย่างมากก็ต้องนับถือในความสามารถของเธอแหละครับและมันก็แน่นอนแหละครับว่าตัวเธอนั้นน่าจะมีลูกศิษย์คนอื่นๆแน่นอนนะมโนหุยจานอยากรู้แล้วเนี่ย
バイバイ。
มาทีนี้เนี่ยเรามาต่อกันอีกสักเล็กน้อยนะครับกับบทบาทของบิสกิตในภาคคิเมราแอนครับบิสกิตนั้นนะครับได้โผล่มาช่วยฝึกให้กอนและคิรัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งนะครับให้สามารถต่อสู้ทดสอบกับนักเคอร์และชูดได้นั่นเองครับโดยในการฝึกครั้งนี้นั่นเองตัวของบิสกิตนั้นโหดกว่ารอบที่แล้วเป็นอย่างมากโดยเป็นการฝึกให้คิรัวและกอนนะครับหน่วงการใช้เรนเป็นเวลา3ชั่วโมงและภายหลังนั่นเองนะครับกอนและคิรัวก็สามารถทำได้สำเร็จโดยระหว่างนี้นั่นเองนะครับคิรัวนั้นได้ทำการต่อสู้กับบิสกิตเป็นการส่วนตัวอีกด้วยครับโดยบิสกิตนั้นได้บอกว่าสักวันหนึ่งคิรัวจะปล่อยให้กอนตายเวลาเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งทีไรนะครับตัวของคิรัวก็จะประเมินพลังของคู่ต่อสู้นั้นสูงกว่าความเป็นจริงเสมอครับและคิรัวนั้นจะต้องหนีโดยการทิ้งกอนให้ตายในสักวันหนึ่งซึ่งมันนั้นก็เป็นเรื่องที่จริงนะครับเพราะว่าบิสกิตนั้นมองออกเลยครับแต่บิสกิตนั้นก็ไม่ได้ดูออกซะทันทีนะครับว่าตัวของคิรัวนั้นนะครับมีเข็มของอิลูมิฝังอยู่เมื่อตัวของคิรัวและกอนนั้นได้ฝึกกับบิสกิตเสร็จแล้วทั้งคู่นั้นนะครับก็ได้เข้าไปต่อสู้กับนักเคอร์และชูดแต่พวกกอนและคิรัวนะครับก็ไม่สามารถเอาชนะนักเคอร์และชูดได้เพราะว่าเวลาในการฝึกกับบิสกิตนั้นน้อยเกินไปนั่นเองก็เป็นอันจบบทบาทหลักๆของบิสกิตในเนื้อเรื่องไปเลยนะฮะในภาคนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต่อออกมาแล้วแต่ต่อจากนี้นั่นเองนะครับบิสกิตเนี่ยก็ได้ไปโผล่ในภาคการเลือกตั้งประธานสมาคมฮันเตอร์เล็กน้อยครับและก็เคยมีคนโหวตให้บิสกิตนั่นเองนะครับเป็นประธานสมาคมฮันเตอร์อีกด้วยก็นับได้ว่าตัวของเธอนั่นเองนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับในวงการฮันเตอร์หรือจริงๆแล้วเธอนับได้ว่าเป็นผู้อาวุโสอันเนี้ยส่วนในภาควานดำนั่นเองบิสกิตนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีบทบาทเป็นอย่างมากอีกด้วยนะเพราะว่าตัวของเธอนั้นถูกคุราปิก้าจ้างให้มาเข้าร่วมทีมในการเป็นบอดี้การ์ดให้กับองค์ชายที่ 13 ครับซึ่งเรานั้นก็แอบห่วงเธอเหมือนกันแหละครับเพราะว่าในเรือวานดำนั้นก็เต็มไปด้วยบุคคลอันตรายเป็นอย่างมากกลัวว่าตัวอาจารย์เนี่ยจะแต่งให้เธอพลาดพลั้งพลาดท่าจนเสียชีวิตในที่สุดแหละครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการพูดออกมานะครับในตัวละครของบิสกิตในการจบภาคของ greed island ว่าเธอนั้นไม่อยากสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอย่างกอนและคิรัวไปมากกว่านี้นั้นมันก็ดูจะเป็นการบอกใบ้เล็กๆน้อยๆแหละครับว่าไม่ต้องรู้จักตัวเธอมากนักหรอกครับไอ้เจ้าคนดูทั้งหลายเอ๋ยเพราะเมื่อเกิดอะไรกับฉันไปนะครับตัวที่เสียใจนั้นอาจจะไม่ได้มีแค่กอนและคิรัวเท่านั้นครับแต่อาจจะมีพวกคนดูนี่แหละครับที่จะต้องน้ำตาตกในอะนะเอาจริงๆนะครับที่เรานั้นเป็นกังวลนั้นมันคือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นครับเพราะว่าตัวของพวกเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเพชรนะหรือทีมงานเนี่ยก็ต่างชอบตัวของเธอเอาเป็นมากๆเลยแหละครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอจบบทบาทของบิสกิตไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนหลังจากนี้นะจะเป็นความสามารถของบิสกิตกันบ้างแล้วนะครับ
勝負よ、あたしと。
มาเรามาต่อกันเลยนะครับกับความสามารถของบิสกิตกันครับบิสกิตนั้นเท่าที่รู้มาเนี่ยตัวเธอนั้นไม่มีอาวุธหรืออุปกรณ์ใดๆที่ใช้ในการต่อสู้เลยนะในที่มีการเปิดเผยออกมาในเนื้อเรื่องนะแต่เธอนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่มีพลังทางกายภาพเนี่ยที่เรียกได้ว่าสูงมากๆบวกกับการที่เธอนั้นเองนะครับเรียนวิชาการต่อสู้มาจากสำนักเดียวกับเนเทโลอีกด้วยที่เป็นการการันตีได้เลยครับว่าตัวของเธอนั้นฝีมือในการต่อสู้ไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับตัวของบิสกิตก็ยังเป็นคนที่มีประสาทสัมผัสที่ไวมากๆเธอนั้นสามารถตรวจจับจิตสังหารของบินอนได้ทันทีในขณะที่พวกกอนและคิรัวนั้นยังไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยครับเธอนั้นสามารถคิดแผนการต่างๆได้อย่างแยบยลในระยะเวลาสั้นๆจากประสบการณ์กว่า 40 ปีของเธอนั่นเองครับอีกทั้งตัวเธอนั้นเองนะครับยังเป็นคนที่มองผู้อื่นอย่างทะลุปรุโปร่งอีกด้วยนับได้ว่าเป็นคนที่มองคนออกนั่นเองดังที่เราจะได้เห็นในการที่เธอนั้นสามารถจับโกหกฮิโซกะได้แม้ว่าตัวของฮิโซกะนั้นจะพูดอย่างมีเหตุผลและน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากก็ตามส่วนเรื่องเน้นนั้นตัวของบิสกิตนั้นก็เป็นคนที่ชำนาญเรื่องนี้เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวก็อย่างที่เราได้บอกไปแหละครับว่าตัวของเธอนั้นมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มากกว่า 40 ปีกันเลยทีเดียวมันก็ทำให้เธอนั้นนะครับสามารถเป็นอาจารย์ที่สามารถสอนใครต่อใครได้นั่นเองเน้นของบิสกิตนั้นอยู่ในสายเปลี่ยนแปลงนะครับบิสกิตนั้นสามารถเรียกคุกกี้จังออกมาได้โดยที่คุกกี้จังนั้นมีความสามารถในการนวดเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินครับการนวดของเธอนั้นไม่ใช่เป็นการนวดธรรมดานะเพราะมันนั้นสามารถเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไปอีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนออร่าให้กลายเป็นโลชั่นสูตรพิเศษนวดไปที่ผิวได้อีกด้วยสามารถทำให้ผิวนั้นดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนอกจากนี้นั่นเองนะครับเธอนั้นก็ยังสามารถนวดแบบกดจุดเพื่อชำระล้างร่างกายจากภายในได้อีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นอาการปวดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะครับฟกช้ำอะไรมาเนี่ยเมื่อโดนคุกกี้จังนวดให้แล้วเนี่ยอาการเหล่านั้นนะครับก็จะหายเป็นปลิดทิ้งกันไปเลยทีเดียวซึ่งผมก็เชื่อแหละครับว่าความสามารถแบบนี้นั้นมันเป็นความสามารถของสาวๆหลายๆคนที่อยากจะได้กันซะเหลือเกินนะในอนิเมะนั้นบิสกิตนะครับก็ใช้ความสามารถนี้ในการรักษาพวกกรในตอนที่ฝึกการใช้เนนจนร่างกายนั้นได้รับความบอบช้ำจนหายนั่นเองครับและด้วยความสามารถคุกกี้จังนั่นเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้พวกกรและคิรัวนั้นย่นระยะเวลาในการฝึกเนนที่ต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีๆให้เหลือระยะเวลาเพียงแค่1เดือนเท่านั้นเองครับและอีกหนึ่งความสามารถของบิสกิตก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเธอนั่นเองครับโดยบิสกิตนั้นสามารถเปลี่ยนรูปร่างของเธอให้ดูเด็กลงได้อีกด้วยกล้ามเนื้อหน้าตาส่วนต่างๆของเธอนั้นก็กลับจะดูเด็กลงตามไปด้วยซึ่งการทำแบบนี้นั่นเองนะครับมันก็ทำให้เธอนั้นสูญเสียความสามารถทางกายภาพไปเยอะมากซึ่งแก่ความสามารถนี้เองก็ช่วยให้บิสกิตนั้นปกปิดพลังที่แท้จริงของตัวเธอเองได้และส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อบิสกิตนะครับอยู่ในร่างที่เหมือนกับเด็กเธอนั้นก็จะเสแสร้งเลยครับว่าตัวเองนั้นเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอ่อนแออ่อนแอนะครับและมักจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นพร้อมกับลวงถามเอาข้อมูลบางอย่างได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อใช้พลังนี้แล้วตัวเธอเองจะสามารถกลับคืนร่างเดิมได้ทุกเมื่อและเธอเองนะครับก็ได้เปิดเผยว่าที่มาของความสามารถนี้เธอได้มาจากการที่เธอนั้นนะครับไม่ชอบร่างกายของตัวเองที่มันใหญ่เทอะทะนั่นเองครับ
切り札は隠すもんだろう。そして何より元の姿が嫌だから。
ซึ่งต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูความสัมพันธ์ของบิสกิตกับตัวละครอื่นๆกันบ้างครับหลักๆเลยในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่ามีแต่เพียงกรและคิรัวเท่านั้นที่มีบทบาทหลักๆกับเธอนั่นเองครับจากการที่เธอนั้นประทับใจในมิตรภาพของกรและคิรัวตลอดการเป็นอาจารย์สอนเนนให้กับทั้งคู่นะครับก็ทำให้ตัวของบิสกิตนั้นค่อนข้างเอ็นดูนะฮะแล้วก็ผูกพันตัวของกรและคิรัวเป็นอย่างมากมีหลายตอนกันเลยทีเดียวที่บิสกิตนั้นแสดงความภูมิใจที่ตัวของเธอนั้นทำให้กรและคิรัวนั้นแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าตอนแรกๆนั้นพวกกรและคิรัวจะจูนกันไม่ค่อยติดกับบิสกิตก็ตามแต่เมื่อได้เห็นศักยภาพของบิสกิตแล้วตัวของกรและคิรัวก็เริ่มกลายเป็นคนที่เคารพบิสกิตกันเป็นอย่างมากเลยครับก็นับได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับอาจารย์และลูกศิษย์3คนนะส่วนตัวของวิงนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของบิสกิตอีกคนนั้นก็ไม่ค่อยได้เห็น reaction ของบิสกิตกันสักเท่าไหร่อะนะเพียงแค่ว่าบิสกิตนั้นจำได้ว่าวิงนั้นเป็นคนที่หัวยุ่งยุ่งชายเสื้อชอบหลุดอยู่แค่นั้นเองครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยตัวของเธอนั่นเองนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ปลื้มฮิโซกะเป็นอย่างมากอีกด้วย ดังที่เราจะได้เห็นจากการที่เธอนั้นเองนะครับน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวนะฮะที่เห็นมัดกล้ามของฮิโซกะต่างๆนะเอาว่าไม่ใช่แค่บิสกิตแหละครับคนดูอย่างเราๆเนี่ยก็คงมีใจละลายกันบ้างแหละครับใจเกเรกันสักเล็กสักน้อยนะฮะกับตัวของฮิโซกะที่เปลือยอยู่นั่นเอง ถึงแบบนั้นเองก็คงจะเป็นหญิงสาวอายุ 57 ปีแหละครับที่เมื่อเห็นเด็กหนุ่มๆแล้วก็จะต้องมีอาการคะๆเขินๆตามสไตล์ของเจบิสกิตแกนะนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีปาล์มนะครับที่ตัวของบิสกิตนั้นดูจะค่อนข้างรู้สึกสยดสยองกับปาล์มเป็นอย่างมากครับเพราะว่าปาล์มนั้นมักจะแผ่จิตอาฆาตที่น่ากลัวออกมาอยู่บ่อยๆนั่นเองครับ
そんな感じじゃない。彼女。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆนะครับที่อาจจะลับหรือไม่ลับนะครับรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะครับของบิสกิตกันบ้างครับข้อแรกนะก็คือบิสกิตนั้นชื่อของเธอมาจากตุ๊กตาที่เรียกได้ว่าเป็นที่ฮอตฮิตกันในช่วงปี 2403 ถึง 2443 ในประเทศฝรั่งเศสและเยอรมันนั่นเองครับข้อที่ 2 ชื่อความสามารถของเธออย่างคุกกี้จังนั้นถูกตั้งให้สอดคล้องรวมไปถึงคล้องจองกับชื่อของเธอให้เป็น category เดียวกันครับเป็นขนมหวานขบเคี้ยวเหมือนกันนั่นเองข้อที่ 3 ในอนิเมะปี 1999 นั้นคิรัวได้เจอบิสกิตครั้งแรกนะครับเขากลับมองว่าบิสกิตนั้นเป็นเพียงตุ๊กตาและคิรัวนั้นก็เริ่มแปลกใจครับที่ตุ๊กตาตัวนี้มันขยับได้นั่นเองข้อที่ 4 บทบาทของบิสกิตในเรื่อง Hunter x Hunter นั้นเหมือนกับตัวละครที่มีชื่อว่าเกนไคจากยูยุฮาคุโชครับหรือถ้าเกิดใครไม่คุ้นเนี่ยชื่อไทยก็คือคนเก่งทะลุโลกอะนะซึ่งใครที่เกิดทันเนี่ยก็อายุอานามไม่น้อยกันแล้วนะเอาจริงๆนะผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะเรื่องนี้และในส่วนที่ตัวของบิสกิตนั้นเหมือนกับเกนไคนั่นเองนะครับก็เนื่องจากทั้งคู่นั้นมีลูกศิษย์เหมือนกันและทั้งคู่นั้นก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างที่ดูเด็กกว่าได้นั่นเองครับทั้งคู่นั้นมักจะถูกนักเรียนนะครับล้อว่าเป็นยายหรือแม่มดเหมือนกันอีกด้วยนะครับดังนั้น character ทั้ง2ตัวนี้จึงมีลักษณะคล้ายๆกันครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของโปรฮันเตอร์ระดับ2ดาวที่มีชื่อว่าบิสกิตคูเกอร์นั่นเองครับที่ทาง Anidex นั้นได้รวบรวมมาหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใส่แท็กเวลาแล้วก็แก้ไขข้อมูลเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นถูกต้องกันมากยิ่งขึ้นครับซึ่งบางทีเนี่ยเรา research ออกมาแล้วนะครับมันอาจจะมีบางสิ่งที่เรานั้นพลาดแล้วก็ขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะฮะยังไงเนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านกันเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชม Anidex เสมอมานะฮะติดตามซีรีส์ Hunter กันมาตั้งนานนมนะฮะซีรีส์ Hunter นั้นก็ยังคงเหลือคอนเทนต์กันอีกสักพักใหญ่กันเลยนะฮะก่อนที่เราจะ move on ไปสู่เรื่องอื่นยังไงเนี่ยใครอยากฟังตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again later สวัสดีครับ